เฮ้ย ทำไมคุณผู้หญิงอยู่นิ่งอย่างนั้น คุณขยับสักหน่อยก็ยัง ว่าเอ้ยเมื่อกี้มันอะไรกัน เมื่อกี้ฝันไปเหรอเนี่ย
ฉันไม่ตายเลย นายจะชุบชีวิต เฮ้ย ข้าม
อย่าบอกนะเมื่อกี้ฉันฝันไป
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เพื่อน
เฮ้ยมันแล้วไม่
เนี่ย เรา เราได้เล่นเกมอะไรไหมรอบที่แล้วอ่ะ เปล่าสักหน่อย นายคิดไปเองหรือเปล่า เฮ้อนั่นนั่นสินะฉันฉันฉันน่ะน่าจะคิดไปเอง โอ้โหโหโหปิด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 เสียง เสียงรำคาญใจ
เฮ้ยโอ้ ฉันรอดกลับมา
ไหนนายอยู่ไหน
เนี่ย ด่านกำแพงนี่มันยากจริงๆเลยนะ
เอ้ยว่าไอ้ ฉันคิดว่านี่มันเป็นฝัน นายว่าอะไร ฉันว่าฝันนะ
เออทั้งฝนฉันก็ตื่นมาจากเตียงเหมือนกัน
นี่คุณผู้หญิง ทำไมคุณคุณกินนมเยอะเกินไปหรือเปล่า อี คุณตัวสูงมากเลย
เออใช่คุณกินนมเยอะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมกินนมให้ตัวสูงบ้าง ตัวสูงเท่าคุณเลย
โอ้โห
โอ้เอเอไอโอเอเอเอยูยู
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามันมีแค่เกม E A E I O U น่ะ มันไม่จริงด่า ยืนไร เราขออนุญาตเปิดเสียงก่อน โอ้โห มีเสียงปืน โอซีเชนาซาเรวะเฮ้ย โห แย่แล้ว เฮ้ย ทำไมคุณผู้หญิงอยู่นิ่งอย่างนั้น คุณขยับสักหน่อยก็ยังดีนะ บอซีเซนาซาเรวะ ใจเย็นๆเอ้ย เอ้า เฮ้ย
เมื่อกี้ฝันหรือเปล่า
เกมนี้มันง่ายชะมัดเลย
เมื่อกี้ฝันหรือเปล่า
ปะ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 
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อเกิดอะไรขึ้น
ได้เวลา
นี่คุณผู้ชาย ปกติคุณจะต้องใส่ชุดสีแดงไม่ใช่เหรอ ทำไม นายใส่ชุดสีชมพูอย่างนี้
ใช่ และพวกนี้ทำไมใส่ชุดสีฟ้ากันล่ะ
มันน่าจะเป็นพวกเคร่งศาสนา
แถมสามเหลี่ยมแถมสามเหลี่ยมกลับด้านด้วย
นี่มานี่หน่อยสิ
เออ
ฉันว่าพวกเราอ่ะจะต้องหาทางหนีจากที่นี่ให้ได้นะ
รีบลบ
ทำไมอ่ะ
อาจจะ พวกมันอาจจะปิดไฟกันก็ได้ แล้วก็ฆ่าพวกเรากลายเป็น
กลายเป็นผุยผงงั้นเหรอ
ใช่
โอเค
เมื่อกี้อาจจะปิดไฟทำให้พวกเราฆ่ากันเอง
อย่า อย่าอย่าเข้ามาแกฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
มาเร็วมาเล่นเกมก่อน แต่เขายิงตายแล้ว
เกมยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
ยังต้องเงียบเลย
หวังว่าไม่เอาเกมสะพานนะ ฉันน่ะเล่นไม่ค่อยเก่งนะเกมเกมกระโดดอะไรพวกนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โหตอนนี้ชื่อเต็มไปหมด
แล้วเมื่อไหร่เวลาจะเริ่มเดิน สุดแล้วเอ้ย ถ้าเลือก วงกลม
ฉันเลือกนี่
เลือกวงกลมดีกว่า
สามเหลี่ยม
วงกลม
คลิก คลิก ฉันว่านะถ้าฉันคลิกนี่จะเกิดอะไรขึ้น ฉันกลัวคลิกผิดตอนนี้มือฉันสั่นมาก
Yes ฉันชนะ ฉันชนะ Yes เออฉันชนะแล้ว
ทำไมฉันแกะไม่ได้ คิดว่าตอนที่เวลาเนี่ยเหลือห้าสิบ วิ จะต้องมีคนตายเพิ่มมากขึ้นแน่นอนแต่เกมง่ายๆอย่างนี้ ใครน่าจะไปตายนะ
ค่ะสำหรับฉัน
มา เอ๊ะ เฮ้ โอเคฉันรอดแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็รอคน
ตอนนี้ นี่นายหัวโล้นน่ะว่าไงว่าไง <coughs> คุณ คุณอ้าวเฮ้ยหาย โอ้โห คุณมาเพราะอะไรเหรอครับเนี่ยทำไมคุณถึงมาแข่งกับ
มาเพราะ มาเพราะ
แข่งเกมแห่งความตายอย่างเงี้ยเหรอครับผมคุณหัวโล้น
ฉันมาเพราะชิงเงินรางวัลน่ะ
<coughs> คุณหัวโล้นฟังผมมั่งไหมเนี่ย เอ๋ถามเซาซีโน่นเซาซีนี่นายก็จนเหมือนกันไม่ใช่เหรอถึงมา สมัคร Squid Game เนี่ยฮะ เออก็
ชีวิตเก็บ
ทำไมทำไมคุณทำไมคุณจะต้องบูลลี่ <laughs> ทำไมคุณจะต้องบูลลี่บูลลี่ทำไมอ่ะโอ้โอ้โอ้ บูลลี่ทำไมอ่ะ
ก็อยากบูลลี่ล่ะ สามารถ
คนขี้บูลลี่
ถ้าจะบูลลี่ทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้ เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งเกมจะเริ่มเร็วๆนี้
เกมต่อไปอะไรเหรอครับ เกมนี้น่าจะยากน่าดู ใจเย็น ใจเย็นไว้ เออ
เกมกำแพง ที่ฉันเจอฉันฉันรอดมา ฉันรอดมาเกมกำแพงเนี่ย ลองดูว่าจิ๊บกำแพงอยู่ไหน
นี่มันไม่ใช่ฝัน มันเป็นความจริง
มีความจริง
ความจริงที่โลกถูกลืม
ฉันเคยรอดมา
ความจริงที่โลกปฏิเสธความจริงที่อ้า เฮ้ย
อืมพวกเราต้องรอดไปด้วยกันเมื่อกี้
คุณครับทำใจดีๆไว้นะครับถึงคุณจะตัวเหลือครึ่งแต่เอาคุณตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้นายก็ตายแล้วเนี่ย
เอ้าคุณกระโดดทำไมล่ะเนี่ย
ก็นายขับฉัน
เฮ้ย เฮ้ย คุณผู้หญิงคุณยังรอดดีใช่ไหม คุณคือผู้สืบทอดสืบทอดพลังราชาไททันเอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องเฮ้ย
โหลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์โจโจ้มัน
เฮ้ย รอดเฉย เฮ้ยดัมมี่ ตอนนี้วงมันเริ่มแคบลงแคบลงทีละนิด คุณจะต้องรอดนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ไม่งั้น เงินก็ไม่ช่วยซื้อความสุขให้เราได้ อ้าวได้
วับ
อย่างน้อยก็รอดนะนะ อ่าลิขสิทธิ์
คู
ต่อไปถ้าเป็นเกมซ้ำฉันจะปิดคลิปจริงๆนะเนี่ย
ภูเขาวัววัน ถ้าเป็นเกมซับถ้าเป็นเกมที่ยากกว่านี้อะเกมปลาหมึกอะที่มันที่มันกันและพุ่งอะเนี่ย
ฉันเล่นเกมปลาหมึกไม่เป็น
หรือจะเป็นเกมลูกแก้วที่พวกเราคู่ด้วยกันก็ได้นะ
Performance Boss
อาจจะเป็นเกมลูกแก้วที่พวกเราคู่ด้วยกันนะ
ฉันอยากจะรู้ซะเหลือเกินน่ะ ว่าเกมต่อไปน่ะจะซ้ำหรือเปล่า เพราะว่าถ้าซ้ำอ้าว
เฮ้ย A A I O U
อ๋อซ้ำ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามคนละหนึ่งกดติดตามนะครับผม
A E I O
ถ้าคุณติดตามผมผมจะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับอ่า ขอปิดคลิปเลยนะครับ
เบื่อ